เขาเริ่มจะมาตีป้อมผมแล้วผมก็ปล่อยทหารจิ๋วไปก่อนเขามาประชิดแบบนี้ยิงลูกไฟไปหนึ่งทีแล้วปล่อยฮีโร่ออกมาปล่อยตัวฮิวไปปล่อยทหารจิ๋วไป ปล่อยตัวติดคลิไปสังเกตว่าเลื่อนฮีโร่ของผมเนี่ยจะเด้งขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าเอลมันฮิวให้นะครับเนี่ยเห็นไหม เอลมันฮิวให้อยู่นะไม่มีตายดูดิคุณผู้ชม เห็นปะป้อมศัตรูแตกเรียบร้อย easy มากๆ คุณผู้ชมครับวันนี้มีเกมใหม่มาแนะนำอีกแล้วฮะนี่เลย Lords Hooray เอ้ย Lords Hooray ตำนานแห่งทัพศึกแค่ชื่อเกมนี้ก็แปลกแล้วนะ Lords Hooray ดูเรตติ้งเกมนี้สักก่อนนะครับนี่5ดาวกันเลยทีเดียวแล้วดูคอมเมนต์นะ 20,000 กว่าเม้นต์เลยนะฮะซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่เท่าที่ผมอ่านเนี่ยก็จะมีแต่คนบอกว่าเล่นเพลินเล่นดีสายฟรีก็เล่นได้ผมก็เลยไปลองโหลดมาเล่นดูว่ามันจะเล่นดีอย่างที่เขาบอกกันจริงหรือเปล่าก็ปรากฏว่าหลังจากลองไปประมาณ 3-4 วันเนี่ยก็สรุปว่าไม่ได้นอน เล่นเพลินจนลืมนอนอะไรกันครับเนี่ยเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวมาดูรีวิวกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้าเกมนี้มันเล่นยังไงฮะ เกมนี้เป็นเกมมือถือแนววางกลยุทธ์ป้องกันฐานของฝั่งตัวเองและตีฐานของฝั่งตรงข้ามให้แตกนะครับคือรูปแบบของเกมเนี่ยเราจะต้องทำการวางแผนจัดทีมฮีโร่ของเราอัพตัวละครอัพความสามารถวางกลยุทธ์ต่างๆให้เจ๋งที่สุดเพื่อที่จะไปหวดบ้านศัตรูให้ยับเลยนะฮะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเกมที่เหมาะที่จะเล่นเป็นระยะเวลานานๆจุดเด่นอีกอย่างของเกมนี้ก็คือเป็นเกมที่มีของแจกเยอะมากคือต้องเน้นว่ามากจริงๆ จะมีของให้เรากดรับตลอดทั้งเกมเลยนะครับ พวกเพชรคูปอง quest รายวันเนี่ย มีแจกมีให้เราทำตลอดเลย คือกดรับกันจนมือหงิกอะครับน้องๆ เหมาะกับสายฟรีที่แท้ true ไม่จำเป็นต้องเติมก็โหดได้นะครับเกมนี้มาทีนี้เรามาดูวิธีการเล่นเกมนี้กันนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูก็คือระบบกองทัพเราจะต้องเอาฮีโร่ที่อยู่ในกองทัพของเราเนี่ยมาจัดทีมเพื่อไปตีบ้านศัตรูให้แตกนะครับกองทัพในเกมนี้จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด5เผ่าพันธุ์ครับก็จะมีมนุษย์ ออก เอลปีศาจแล้วก็ดินแดนขั้วโลกหรือเผ่าหิมะนั่นเองดินแดนขั้วโลกเนี่ยจะเป็นเผ่าที่โหดที่สุดในเกมนี้เลยนะครับแต่ว่าวิธีหาตัวมาใช้เนี่ยก็จะยากกว่าเผ่าอื่นนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าอัพได้เนี่ยมันก็จะโหดมากๆเลยนะครับซึ่งฮีโร่ในเกมนี้นอกจากแบ่งตามเผ่าพันธุ์แล้วเนี่ยมันก็จะแบ่งตามตำแหน่งแล้วก็ตามความสามารถด้วยนะครับวิธีการดูว่าตัวไหนเก่งตัวไหนกากเนี่ยให้เราดูจากสีพื้นหลังถ้าเป็นพื้นหลังสีขาวเนี่ยก็คือระดับแรกเลยตัวไก่สุดแล้วก็ถ้าเก่งขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้เก่งขึ้นมาอีกก็จะเป็นสีม่วงถ้าเก่งสูงสุดเลยก็จะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้นะครับอันนี้คือวิธีดูอย่างแรกส่วนวิธีดูอย่างที่2ก็คือดูจากระดับดาวนะครับระดับดาวเนี่ยมันจะมีตั้งแต่สีเหลือง 1 ดาวเหลืองไล่ไปจนถึง 5 ดาวเหลือง พอ 5 ดาวเหลืองปุ๊บก็จะไปขึ้นดาวแดงเป็น 1 ดาวแดง แล้วก็ไล่ไปจนถึง 5 ดาวแดงนะครับ แล้วก็ดูจากตำแหน่งของฮีโร่แต่ละตัวได้นะครับ ให้ดูที่มุมซ้ายบน อย่างตัวเนี้ยก็จะมีดาบไขว้ ตัวแท้งก็จะมีโล่ ถ้าเป็นตัว support ก็จะมีรูปเครื่องหมายพยาบาล ถ้าเป็นป้อมหอคอยฐานทัพเราก็จะมีรูปหอคอยแบบนี้นะครับ หรือถ้าเป็นฮีโร่หัวหน้าทีมของเราก็จะเป็นรูปมงกุฎ ซึ่งฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถมี skill มีรูปแบบการโจมตีที่ไม่เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวอัศวิน 2 ดาวแดงของผมตัวนี้ ตัวนี้เขาจะเก่งเรื่องการโจมตีภาคพื้นดิน จะเป็นตัวที่วิ่งเร็วมาก แล้วก็ตีแรงมาก แต่ว่าจะไม่สามารถโจมตีตัวที่อยู่บนอากาศได้นะครับ แล้วก็จะมี skill เฉพาะ นี่อย่าง skill ตัวนี้เขาชื่อว่าสะบั้นศีรษะ หลังลงสนามรบจะกระโจนเข้าสู่ศัตรูและโจมตีอย่างรวดเร็ว สร้างความเสียหาย2เท่าแก่เป้าหมายในการโจมตีครั้งแรก คือพอลงสนามไปปุ๊บเขาจะวิ่งแบบประชิดตัวฟึบแล้วก็ฟันชุบตัวขาดครึ่งปั๊บเลยนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของ skin ตัวละครด้วยนะครับ มีทั้งหมด3 skin ร่างนี้จะเป็นร่างที่โหดสุด แต่ว่าผมยังปลดล็อกไม่ได้ ผมยังใช้ skin ที่ 2 อยู่ ซึ่งวิธีที่เราจะอัพตัวละครให้เก่งๆเนี่ย ก็สามารถใช้เหรียญทองอัพเลเวลได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เลเวล 65 เต็มแล้ว แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คืออัพดาวครับ เราจะต้องกดเข้าไปที่พัฒนา อย่างตอนนี้ผมมี 2 ดาวแดงตัวหนึ่ง ถ้าผมหาได้อีกตัวเอามารวมกันมันก็จะกลายเป็น 3 ดาวแดงนั่นเองฮะซึ่งวิธีที่เราจะหาฮีโร่พวกนี้มาใช้หรือว่าเอามาอัปเกรดดาวเนี่ยก็ง่ายมากๆครับ
Okay.
อย่างที่บอกไว้ว่ามันเป็นเกมที่เหมาะสำหรับสายฟรี คือเราแค่ลงไปเล่นในด่านทั่วไปเราก็จะได้จิ๊กซอว์พวกนี้มานะครับ จิ๊กซอว์พวกนี้เราสามารถเอามารวมเพื่อเป็นฮีโร่ตัวใหม่ได้ แล้วก็มันก็จะมีพวก quest ต่างๆอีกเยอะมากเลย อย่างเช่น quest ตรงนี้เนี่ยที่มันเป็น6/10เนี่ยคือเขาจะให้เราเก็บดาวนะครับ สมมุติเราผ่านด่านนี้โดยได้ระดับ3ดาวเนี่ย2ด่านก็6ดาว3ด่านก็9ดาวพอดาวเราครบ10ดวงเนี่ยเราก็สามารถมากดรับจิ๊กซอว์ตรงนี้ได้อีกนะฮะ ด่านสูงๆก็จะได้ของรางวัลที่ดีขึ้นเนี่ยแจกเผ่าหิมะ3ดาวทองอย่างเงี้ย หรือถ้าใครอยากได้ฮีโร่ไวกว่านั้น เราก็มาที่หีบก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะมาหมุนสุ่มฮีโร่เอามาใช้ได้ครับ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยมันจะหมุนได้ 5 ครั้งเนี่ยเราแค่กดดูโฆษณาตรงนี้เราก็จะเปิดหาฮีโร่ได้เลยนะครับ วันนี้ผมเล่นไปครบแล้วก็จะขึ้น5/5 แต่ว่าคูปองผมยังมีนะ คูปองตอนนี้เหลืออยู่100ใบ คูปองนี่ก็ได้มาจากการเล่นในด่านเหมือนกันน่ะ คือมันได้เรื่อยๆนะครับ คูปองวันหนึ่งได้เป็น10 10ใบ แล้วก็ตรงนี้อะไรเอ่ย quest นี่ก็รับได้เหมือนกันเนี่ย อันนี้ 30 ชิ้นสามารถเอาไปสร้างเป็นฮีโร่ใหม่ได้นะครับ เนี่ยมีทั้งระดับม่วงระดับทอง อ่ะเดี๋ยวผมจะลองหมุนฮีโร่ให้คุณผู้ชมดูสักหน่อยละกัน หมุน 10 ครั้งเลย มาดูกันว่าจะได้ตัวทองหรือเปล่า อยากได้ตัวทองเยอะๆจะได้เอาไปอัปเกรดตัวเดิมได้นะฮะ อย่างนี้เกลือ อย่างนี้ได้แต่ตัวขาวกับตัวฟ้า ก็หมุนไป ได้อะไรครับ ทองไหม ทองม้วนหรือเปล่า นั่นไง เกลืออีกแล้วได้ตัวม่วง ม่วงขาวฟ้า ทองยังไม่ออกมา รับ3 โอ้โห เกลือเหมือนเดิม <laughs> รอบ4มา นี่มาแล้วสีทองผมมาแล้วอันนี้เป็นสีทองเผ่าหิมะด้วยนะครับตัวนี้เขาจะเก่งเรื่องยิงศัตรูกลางอากาศเพราะว่าจะสามารถสร้างความเสียหายเป็น2เท่าได้ด้วยซึ่งฮีโร่ที่เราหมุนมาซ้ำๆเนี่ยเราก็สามารถเอามาย่อยได้นะครับเราก็คลิกเข้ามาที่พัฒนาตรงเนี้ยเหมือนอย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกอะว่า unit ที่มันซ้ำๆเนี่ยเราแค่กดปุ่มตรงนี้ก็ได้เนี่ยปุ๊บมันก็จะจับคู่ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับว่าจะอัพขึ้นไหมถ้าเกิดว่าเราไม่คิดอะไรมากเราอยากจะอัพให้มันไปขั้นสูงๆเราก็กดพัฒนาไปเลย ปุ๊บเนี่ยมันก็จะย่อยให้เราเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็อัพขึ้นได้อีกนะ ปุ๊บ ยิ่งเราอัพมันก็จะได้ตัวที่เลเวลสูงขึ้นดาวสูงขึ้น เนี่ยอันนี้2ตัวขึ้นดาวแดงแล้วนะฮะทำเป็นเล่นไปแล้วก็กดอัพไปปุ๊บ นี่อัพไปอัพมาตัวนี้กลายเป็น2ดาวแดงแล้วนะ ส่วนอันนี้เป็นโบราณวัตถุครับโบราณวัตถุเนี่ยก็คือการอัพความสามารถของแต่ละเผ่ามันจะมีทั้งหมด5เผ่า วิธีการอัพก็คือเราจะต้องไปตามหาไอชิ้นส่วนทั้ง5อันเนี้ย ชิ้นส่วนทั้ง5อันนี้หาจากไหนมันมีวิธีดูง่ายๆเลยก็คือเรากดตรงนี้นะครับที่จะได้รับมันเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะบอกเลยว่าดาบศักดิ์สิทธิ์ หาได้จากด่าน 21-2 21-6 21-11 พอเราได้ดาบมาจนครบจำนวนที่มันต้องการแล้วเนี่ยมันจะมีปุ่มอัปเกรดตรงนี้นะครับอันนี้ผมอัพไปจนครบแล้วมันก็เลยไม่ขึ้นพอมันขึ้นปุ่มอัปเกรดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้ลาวาข้างบนเนี่ยในการอัพนะฮะเราก็เอาลาวาจิ้มเข้าไปเนี่ยอันนี้ผมยังจิ้มได้อยู่ระดับหนึ่ง พอเราจิ้มไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้ดาวตรงนี้เข้ามานะครับดาว3ดาวเนี่ยไอ้ดาว3ดาวเนี่ยมันก็คือจะมารวมกันเป็น15ดาวตรงเนี้ย15ดาวตรงนี้มันก็จะสามารถปลดล็อกความสามารถตรงนี้ได้นะครับเนี่ยพอเราได้ครบ15ดาวเราก็ได้ความสามารถ ทั้งหมด4แถวเลยโดยรวมแล้วเผ่ามนุษย์ก็จะมี Attack บวก 26% แล้วก็บวกเลือดอีก 28% ประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นกันเลยดีกว่านะครับอธิบายเยอะคุณผู้ชมก็อาจจะงงเดี๋ยวผมจะพาไปลุยด่านเลยนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ด่าน 23-3 ที่ด่านนี้เราก็สามารถกดเข้ามาดูได้เลยว่าเราจะต้องเจอกับตัวอะไรบ้างฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะมีระดับดาวแดงทั้ง5ตัวเลยนะครับแต่ว่าระดับของผมเนี่ยเป็น2ดาวแดงผมคิดว่าด่านนี้น่าจะผ่านได้แบบสบายๆซึ่งกองทัพที่ผมจะใช้เนี่ยก็ตามนี้เลยก็จะมีไอตัวทหารจิ๋วเป็นตัวระดับต่ำสุดแต่ว่าผมเอามาอัพขึ้น2ดาวแดงนะครับเพราะว่าของมันหาง่ายแล้วก็มีตัวทหารที่ตีติดคลิแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว damage ครับตัวนี้จะโจมตีภาคพื้นดินแรงมากสามารถยิงทะลุทะลวงศัตรูที่อยู่แนวหลังได้ด้วยแล้วก็มีตัว heal สาย support แล้วก็ฮีโร่ผมจะใช้เป็นเจ้าตัวใหญ่ฟันแล้วติดไฟนะครับส่วนหอคอยผมก็จะใช้เป็นเจ้าตัวนี้ส่วน skill เสริมก็สามารถกดใส่ได้นะครับเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3 skill ให้เราเลือกใช้ มาลุยกันดีกว่า มาดูกันว่าจะรอดไหมนะครับ วิธีเล่นก็คือให้เรากดปั๊ม mana ตรงนี้ก่อนเลย mana ก็คือพลังงานนั่นแหละ ยิ่งเรามีเยอะเราก็จะสามารถสร้าง unit ฮีโร่เยอะได้นะครับ เขาเริ่มจะมาตีป้อมผมแล้วผมก็ปล่อยทหารจิ๋วไปก่อน เขามาประชิดแบบนี้ยิงลูกไฟไปหนึ่งทีแล้วปล่อยฮีโร่ออกมา ปล่อยตัวฮิวไป ปล่อยทหารจิ๋วไป ปล่อยตัวติดคลิไป นี่สังเกตว่ามันวิ่งไวมากนะครับ วิ่งไวไปฟันศัตรู ทหารจิ๋วนี่เราปล่อยได้เรื่อยๆเพราะว่าราคามันถูก มันแค่100เดียว ใช้พลังงาน100เดียว เอายิงลูกไฟใส่ไป ตอนนี้ไปถึงหน้าป้อมแล้วนะครับ สังเกตว่าเลือดฮีโร่ของผมเนี่ยจะเด้งขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะว่าเอลมันฮิวให้นะครับ เนี่ยเห็นไหม เอลมันฮิวให้อยู่นะ ไม่มีตายดูดิคุณผู้ชม เห็นปะ ป้อมศัตรูแตกเรียบร้อย easy มากๆ แล้วก็หลังเราเล่นจบเนี่ยเราสามารถกดดูโฆษณาเพื่อที่จะรับเหรียญคูณ 3 ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ดูโฆษณาเนี่ยเราก็จะได้เหรียญแค่ตามที่เขาบอกไว้ ซึ่งวันนี้ผมดูไปจนครบแล้วก็เลยกดดูอีกไม่ได้ มาลองอีกสักด่านหนึ่งครับ 23-4 ต่อกันเลย เริ่มมันแล้วใช่ไหมด่านนี้ก็น่าจะเหมือนเดิม ผมเจอกับแก๊ง 1 ดาวแดง ส่วนผม 2 ดาวแดงก็คิดว่าจะผ่านได้ง่ายๆอยู่แล้ว ผมก็จะใช้กองทัพเดิมนะครับ วิธีเล่นก็เหมือนเดิมมาถึงเราก็กดปั๊มมาหน้าพลังงานไปก่อนเลย ปั๊มรัวยาวไปเลยนะครับ รัวยาวไป พยายามเก็บให้ได้ครบสักพันขึ้นน่ะกำลังดี ตอนนี้ฮีโร่ศัตรูเข้ามาแล้วผมปล่อยจิ๋วไปก่อนเลย แล้วก็ปล่อยทหารวิ่งเร็วไปสับ เห็นไหมทีเดียวแตก ปล่อยตัว damage ไป ปล่อยตัวฮีโร่ไป เดี๋ยวผมจะลองอ่อนให้เขาหน่อยนะ ยิงลูกไฟไปทีนึง ผมจะเรียกเฉพาะเอลฮิวมา เรามาดูกันว่าฮีโร่ผมจะไหวหรือเปล่านะครับ เอลฮิวผมมาละ ดูเลือดนะ ดูเลือดฮีโร่ผมนะ เห็นไหมเด้งขึ้นเรื่อยๆ เห็นปะตอนนี้เอลฮิวผมทำงานอยู่นะครับ ฮิวรัวฮิวรัวมาถึงบ้านแล้ว ตีบ้านแล้ว นี่แค่2ตัวเองนะเนี่ย ไม่ตายเห็นป่ะคุณผู้ชม เลือดเด้งเรื่อยๆ เรียบร้อย เกมนี้ easy มากๆ สบายใจไทยแลนด์กันเลยทีเดียว เห็นไหมครับ มันง่ายจริง ถ้าเกิดว่าเราจัดทีมได้ถูกอ่ะ มันก็จะเล่นง่ายๆแบบนี้แหละ เล่นง่ายสบายๆรายได้ดี แล้วก็มันไม่ได้มีแค่ลุยด่านธรรมดานะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่ากดตรงแผนที่เนี่ย เราจะสามารถมาเล่นด่านอื่นๆได้อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละด่านเลย อย่างอันแรกเนี่ยมันจะเป็น หอคอยพยากรณ์ หอคอยพยากรณ์เนี่ยก็เหมือนเราต้องไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งระดับสูงเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลเยอะขึ้น ของรางวัลก็ดูตรงนี้นะครับ มันจะมีบอกอยู่ว่าถ้าเราเคลียร์ชั้นนี้ได้เราจะได้ของรางวัลอะไร ตอนนี้ผมเล่นถึงชั้นที่ 42 ก็ลุยกันเลยมา ปั๊ม mana กันเหมือนเดิมครับ ปั๊ม mana รัวๆไป รัวยาวไป วิเขาปล่อยตัวระเบิดมาคุณผู้ชม ไอตัวนี้มันจะระเบิดได้ แต่ผมไม่เป็นไร ผมคิดว่าป้อมมันน่าจะกันได้ ผมก็จะไม่ไปสู้กับเขาให้เขาระเบิดทิ้งไป ยิงระเบิดเพลิงไปก่อนทีนึง ปล่อยฮีโร่ไป แล้วก็ปล่อยตัวฮิวไป ผมจะลองใช้แค่2ตัวนะ ผมก็อยากจะรู้ว่ามันไหวหรือเปล่า 2ดาวแดงนะ อันนี้ผมใช้2ดาวแดงแค่2ตัว ดูดิ เดินตีชิวๆอ่ะคุณผู้ชมดูดิ ดูดิ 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 <laughs> <laughs> ระเบิดกระจุยกระจายแต่ว่าอันนี้มันยังง่ายอยู่นะครับมันยังแบบชั้นล่างอยู่ มันก็เลยลุยง่ายถ้าเกิดว่าชั้นบนๆเนี่ยมันก็จะยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ประตูแห่งความมืดคืออะไรมาดูกันประตูแห่งความมืดเนี่ยเราจะต้องต่อสู้แบบเป็น wave ๆนะครับจะมีศัตรูโถมเข้ามาหาเราตลอดเลย wave แรกนะครับดูด้านบนนะเนี่ยมันจะมีทั้งหมด9 wave เขาปล่อยมาละเสียงอย่างนี้แปลว่าศัตรูมาละเนี่ยมาละมาละมาละเห็นไหมปล่อยทหารวิ่งเร็วไป ฟันทีเดียวแตก ตัวพวกนี้นี่คือเลือดหลักร้อยผมว่าตัวเดียวก็อยู่แล้วมั้งเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยอ่ะตัวเดียวเลย solo one man show ฟันยับอ่ะ <laughs> หัวเหอแตกหมดอ่ะ แล้วมันก็จะเดินเลยผ่านไปนะครับแล้วก็จะมี wave ใหม่โผล่ออกมารอบนี้ผมจะเอาฮีโร่ลงไป อ่ะเอาตัวยักษ์ลงไป เฮ้ยมันมีตัว wind walk มาคุณผู้ชม ต้องเอาทหารออกมากัน มัน wind walk ทะลุ แนวหน้าผมมาได้อย่างไร เฮ้ยเดี๋ยวไอตัวนี้วิ่งผ่านมาเฉยเลยอ๋อแต่ว่าเขาทะลุเลยไปเขาไม่ตีบ้าน ต่อไปครับ wave ต่อไปอุ้ยตัววิ่งเร็วมาตัววิ่งเร็วมาเฉย ผมก็มีเหมือนกัน ผมปล่อยแค่ตัวเดียวเลย โดดตีหัวแตกอะ <laughs> อุ้ยอันนี้เริ่มโหดอันนี้ตัววิ่งเร็วผมเลือดเริ่มลดนะเนี่ย ทะลุไปครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้ยังไม่ตายนะเขายังมาอยู่ผมปล่อยฮีโร่ไปเลยปล่อยตัวฮิวไป โอ้โห สะกิดเจ็บเจ็บคันคัน รู้สึกคันนิดนิด เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันหลุดมาตีบ้านปล่อยตัววิ่งเร็วออกมากันก่อน เฮ้ยไม่ได้คุณผู้ชมไอ้ตัวใหญ่เมื่อกี้ มันจะสามารถเดินทะลุ ฮีโร่ของเราเพื่อไปตีบ้านนะครับเป็นตัวที่อันตรายมากๆต้องดูดีๆนะ ติดเล่นบางทีอาจจะตายได้อ่ะนี่เรียบร้อย ก็ได้คะแนนมานะครับซึ่งคะแนนเนี่ยเราก็สามารถเอามาสะสมเพื่อแลกของรางวัลได้ด้วยเนี่ยเราดูตรงนี้ได้นะฮะรางวัลเนี่ยเห็นปะ ไปเลยเนี่ยปุ๊บโห ของอย่างเยอะ เพชรเพิร์ดนี่มากันเต็มเลยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นดินแดนมายาดินแดนมายาเล่นยังไงเอ่ยต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งด้วยพลังงานที่จำกัดอ๋อผมเข้าใจแล้ว ด่านนี้นะครับมาดูวิธีการเล่นกันเลย ด่านนี้มันจะมีพลังงานมาให้เราทั้งหมด 4,000 เราจะอัพเพิ่มไม่ได้นะเราต้องกดใช้เท่าที่มันมีมาให้นะครับผมก็ปล่อยรัวยาวไปเลย แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอต่อการกำจัดบ้านเขา โอ้โห ทีเดียวแตก อย่างโหดโหแล้วดูของรางวัลอย่างเยอะอะไรกันครับเนี่ย ส่วนล่าค่าหัวเนี่ยมันเป็นด่านที่ค่อนข้างจะยากนะคุณผู้ชมมันยากเพราะว่าเราจะไม่สามารถเลือกฮีโร่มาใช้ได้แบบอิสระนะครับคือเขาจะล็อกหน่วยมาให้เราเลยอะเนี่ยอย่างวันนี้น่าจะเป็นของเผ่ามนุษย์นะฮีโร่ unit นี้จะเป็นเผ่ามนุษย์ทั้งหมดเลยแต่ว่าอันนี้ผมเล่นครบไปแล้วนะก็ต้องข้ามไปก่อนนะส่วนอันนี้ Arena Impact เมืองทองธานีเอ้ยไม่ใช่ Arena เนี่ยมันก็คือสนามประลองครับเหมือนกับ PVP อ่ะเราจะต้องทำการท้าสู้กับผู้เล่นคนอื่นอย่างตอนนี้ผมอยู่ rank ทองอันดับที่27เดี๋ยวผมจะลองท้าพวกอันดับบนๆดูนะ อันดับที่17นี่เขาเลเวล65ก็พอๆกับผมอ่ะ แต่ว่าดูจาก unit แล้วเนี่ยเขามีตัวทองปนด้วยนะส่วนผมนี่ตัวแดงหมดเลย คิดว่าน่าจะไหวนะครับก็ท้าสู้เลยมา ท้าใส่เดี่ยวก็ผมมาถึงก็ปั๊มมาหน้าพลังงานไปรัวๆก่อนเลยปั๊มรัวๆไปพันขึ้นเหมือนเดิมครับ พันขึ้นเหมือนเดิมเขาปล่อยตัวอะไรมาเอ่ยอุ้ยเขาปล่อยไอตัวกระโจนนี่มาผมต้องเอาตัวตีเร็วออกไปยันฟันฉับแตกครับ อุ้ยป้อมเขายิงแรงมากผมปล่อยตัวจิ๋วไปก่อน ปล่อยตัวจิ๋วไป ปล่อยตัวจิ๋วไปปล่อยฮีโร่ไปปล่อยตัว damage ไปต้องเอาจริงนิดนึงคุณผู้ชมเราอย่าไปประมาทเราอย่าไปประมาทยิงลูกบอลไฟ ยิงลูกบอลไฟใส่ไปเราอย่าไปประมาทเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขามีไม้ตายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า เดินเข้าไปถึงหน้าป้อมโอ้แบบนี้น่าจะเรียบร้อย เรียบร้อยแน่นอน เรียบร้อย easy สบายใจไทยแลนด์ ลาก่อยเจอกันชาติหน้า <laughs> เนี่ยถ้าเกิดว่าผมท้าทายสำเร็จก็มันจะบอกว่าการเพิ่มขึ้นของการจัดอันดับเพิ่มขึ้น10เลยนะครับเนี่ยก็ได้รางวัลเป็นไอ้โทเค็นถ้วยอันเนี้ย โทเค็นถ้วยนี้สามารถเอาไปซื้อของในร้านค้าได้อีกนะ นี่เห็นเปล่าขึ้นมาอันดับที่17แล้วนะครับ <laughs> เนี่ยมันจะมีสนามกีฬาร้านอยู่นะคุณผู้ชมเราก็สามารถเอาไอ้โทเค็นที่เราได้มาเมื่อตะกี้มาเลือกช้อปปิ้งของในนี้ได้นะครับของอย่างอื่นก็มีนะร้านค้าเขาก็ทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะเนี่ยข้อเสนอรายวันบัตรสิทธิพิเศษตรงนี้เราสามารถมาเปิดดูฟรีได้นะครับ เนี่ยแต่ว่าอันนี้ผมดูไปจนครบหมดแล้วดูโฆษณาแล้วก็รับเพชรฟรีวันละ5ครั้งเติมเงินเติมทองมีหมดนะครับสามารถคลิกเข้ามาดูได้เลยส่วนยอดเขาเยือกแข็งเนี่ยมันจะเป็นการสู้กับบอสมังกรหิมะนะครับเราจะต้องทำการท้าสู้ซึ่งของรางวัลเนี่ยมันจะแบ่งตามเลเวลที่เราสามารถกำจัดมังกรหิมะได้ตอนนี้ผมเล่นถึงเลเวล12มาลุยกันเลยดีกว่านะฮะพูดเยอะเจ็บคอมาถึงก็ปั๊ม mana ปั๊มพลังงานไปเหมือนเดิมนะครับเนี่ยมังกรมาแล้วนะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่ได้มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวเขาจะมีลูกน้องออกมาด้วยผมต้องปล่อยไอ้จิ๋วไปก่อนแล้วจังหวะนี้ ไอ้จิ๋วไปก่อนแล้วก็เอาตัวฟันเร็วไป แต่ว่าตีถึงไหมครับเนี่ยยังตีถึงอยู่นะเพราะว่ามังกรมันบินต่ำยิงลูกบอลไฟใส่ไป เอาตัวยิงไปตัวฮีโร่มาเร็วตัวฮีโร่มาเร็วฮีโร่ต้องมาละฮีโร่ต้องมาแล้วจังหวะนี้ลูกน้องเอาไม่อยู่ตัวนี้มันโหด ตัวฟันเร็วไป ไอ้จิ๋วไปไอ้จิ๋วนี่ต้องปล่อยไปเรื่อยๆนะครับจิ๋วปล่อยไปเรื่อยๆอย่าให้ขาดอุ้ยมันตีแรงจังอะคุณผู้ชมยิงบอลไฟใส่ไป ลูกน้องผมตายหมดเลยเนี่ย เอาเรียบร้อย เรียบร้อยผ่านอุ้ยคิดว่าจะไม่รอด มังกรมันโหดมากเนี่ยผมก็จะสร้างความเสียหายไปเท่าไหร่มันก็จะมีบอกนะครับ แล้วก็ของรางวัลที่จะได้นี่เห็นไหมได้แล้ว พอกำจัดเลเวล12 ได้แล้วก็จะได้รับของรางวัลตามนี้เลยนะฮะ ซึ่งด่านที่อยู่ด้านล่างทั้งหลายเนี่ยตอนที่เราเล่นครั้งแรกมันจะยังไม่ปลดล็อกให้นะคุณผู้ชม เราจำเป็นจะต้องเล่นด่านปกติทั่วไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆทยอยปลดล็อกให้เราเอง ซึ่งผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณผู้ชมได้ลองแล้วเนี่ยรับรองว่าเพลินแน่นอน คือมันเล่นเพลินจนลืมเวลาจริงๆ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกนะครับ ก็คือวิธีการใส่โค้ดโปรโมชั่น ให้คลิกตรงมุมซ้ายบนจอนี่นะฮะ ที่เป็นรูปสัญลักษณ์ตัวเราเนี่ย แล้วก็มาที่การตั้งค่านะครับ แล้วมันก็จะมีรหัสแลกรับของรางวัล ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรามีโค้ดของเกมนี้เราสามารถเอามาใส่ที่หน้านี้แล้วก็กดยืนยันไปได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Lords Hooray Legend of Legion เกมมือถือแนววางกลยุทธ์ป้องกันฐาน ถ้าใครที่ชื่นชอบเกมแนวนี้ หรือว่ากำลังอยากจะหาเกมที่เล่นง่ายๆ สบายๆ เพลินๆ เน้นใช้สมองวางแผนจัดทีมป้องกันแล้วก็อยากให้ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับ รับรองว่าจะเพลินจนวางไม่ลงแน่นอน และที่สำคัญเลยคือมันเป็นเกมที่เหมาะกับสายฟรีมากๆ เพราะถึงแม้เราจะไม่ได้เติมเงินเลย เราก็สามารถเล่นได้โหดเท่ากับสายเติมนะครับ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้ที่ด้านใต้คลิปนี้ละกัน โหลดไปเล่นแล้วก็อย่าลืมหาข้าวหาปลาหาเวลานอนกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ